สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบในการทำสวนทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆนะครับมาทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวครับผมเพื่อจะเป็นปุ๋ยให้กับพืชหรือต้นไม้ของเรานะครับ หากใครที่ยังไม่รู้จักจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็เรามาทำความรู้จักด้วยกันวันนี้นะครับสำหรับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับก็มีประโยชน์ในด้านของการช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้เร็วนะครับและทำให้ใบเขียว นอกจากนี้นะครับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็ช่วยสลายอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ลงไปในดินนะครับ เพื่อที่จะบำรุงต้นไม้เนาะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยสลายอินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยที่เราใส่ไปเนี่ยนะครับทำให้เกิดสารอาหารโดยตรงให้กับพืชของเราเป็นประโยชน์ได้หลายต่อเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ต้องการที่จะทำเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ น้ำซาวข้าวอย่างเดียวก็มีประโยชน์มากๆครับ หลังจากที่เราแช่ข้าวหรือเราซาวข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าเอาทิ้งนะครับ อย่าลืมเอาไปรดน้ำต้นไม้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเวลาที่จะทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว แต่วันนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันเป็นวิธีการที่ทำได้ง่ายๆมากเลยครับอ่ะเรามาดูอุปกรณ์แล้วครับว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ผมนะครับมี น้ำซาวข้าวที่เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครหุงข้าวไม่เยอะก็ให้รอนะครับจนกว่าที่จะเต็มขวดนะครับ เพื่อที่จะมาทำน้ำจุลินทรีย์ โอเค แล้วต่อไปนะครับก็เป็นน้ำตาลนะครับผม ต่อไปก็ก็คือจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสนะครับ ซึ่งจะอยู่ในนมเปรี้ยวต่างๆนะครับ ผมยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ที่จะเข้าไปช่วยย่อยสลายพวกน้ำตาล พวกวิตามิน พวกเกลือแร่ในน้ำซาวข้าวของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็พอเราไปใช้รดน้ำต้นไม้เนี่ยต้นไม้ของเราก็จะได้รับสารอาหารโดยตรงไม่ต้องไปผ่านกรรมวิธีใดๆเลยครับสำหรับสูตรนะครับก็จะมีดังต่อไปนี้ครับ ก็คือในขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผมก็จะต้องใส่น้ำตาลนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับผมแล้วก็ นมเปรี้ยวนะครับผมสองช้อนโต๊ะเช่นกันครับผมแต่ว่าขวดของผมก็จะใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ ก็คือประมาณสองลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใส่น้ำตาลสามช้อนนะครับ แล้วก็นมเปรี้ยวสามช้อนนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับผม ถ้าเกิดใครมีกรวยนะครับ ก็เทโดยตรงเข้าไปในขวดของน้ำซาวข้าวเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่มีผมก็จะผสมข้างนอกก่อนนิดนึงนะครับผม แล้วก็ค่อยเทลงไปอีกทีหนึ่งเนาะครับผม น้ำตาลเลยครับสามช้อน หนึ่ง สอง สาม นะครับ น้ำตาลนี่ก็จะเข้าไปช่วยเป็น อาหารของแบคทีเรียอีกทีนึงนะครับ นมเปรี้ยวของเรานะครับสามช้อนนะครับ สอง สามนะครับ แล้วก็คนน้ำตาลให้ละลาย เลยครับผม กลิ่นหอมมากครับ พอคนทุกอย่างแล้วนะครับ ก็เอาใส่เลยนะครับ เติมใส่เลยครับ อย่าลืมนะครับว่าห้ามให้เต็มขวดมากนะครับ เพราะว่าจะต้องเว้นที่ให้กับอากาศนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ผสมทุกอย่างลงลงไปในขวดนี้นะครับ แล้วก็แค่เขย่าครับผม อ่า เขย่า เราอาจจะ ทำได้สองกรณีครับ คนที่ขยันเนี่ยก็คือเขย่าแล้วก็เปิดฝาทุกวันนะครับ ฮอร์โมนนมสดกับฮอร์โมนไข่เนี่ยเขายังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยถ้าเราไม่เปิดนะครับผมเขาระเบิดแน่ๆครับผม หรือกรณีที่สองนะครับ แค่เปิดฝาแบบไม่ต้องปิดแน่นนะครับผมแค่เปิดคลายไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้น เขาก็จะคลายของเขาออกเองนะครับผม แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าป้องกันเชื้อราหรือว่าแบคทีเรียตัวอื่นที่จะเข้าไปได้ไหม เชื้อราหรือว่าสิ่งแปลกปลอมเนี่ยเข้าไปทำให้ไปทำลายจุลินทรีย์ข้างในได้นะครับผม ความแน่นอนก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราต้องปิดนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็แค่ทิ้งไว้นะครับในที่ร่ม เป็นเวลาอาทิตย์หนึ่งนะครับผม ก่อนที่เราจะไปใช้ เวลาเรา จะมาดูว่ามันเป็นหรือเปล่าเนี่ย เราก็แค่มาดูนะครับว่ากลิ่นของเขาจะเป็นยังไงนะครับ กลิ่นของเขาจะผสมระหว่างน้ำข้าวกับนมเปรี้ยวนะครับผม ถ้าไม่กลิ่นนี้ก็คือว่ากลิ่นหอมๆเลยครับ ไม่เหม็นสักนิดเลยนะครับ ก็แสดงว่าเขาเป็นได้ที่แล้วครับ สำหรับอัตราการนำไปใช้นะครับ ก็คือ สอง ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ใช้ทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ถ้าเกิดว่าบ้านใครที่มีท่อน้ำประปาหรือว่าในห้องน้ำที่ห้องส้วมที่ส่งกลิ่นเหม็นอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะเทตรงนี้ลงไปได้นะครับ อาจจะเทหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ให้เขาแช่เพื่อที่เขาจะสามารถที่จะไปกัดที่มันเหม็นๆอยู่ในท่อน้ำได้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าอย่าลืมแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ